สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้คลิปเราเริ่มแสดงความยินดีกับทีมหญิงอังกฤษ คว้าแชมป์ยูโร 2025 มาครองอย่างยอดเยี่ยมโดยการเอาชนะจุดโทษสเปนไป 3-1 เสมอกันในเวลา 120 นาที 1-1 สเปนครองบอลและสร้างสรรค์โอกาสมากกว่านะครับนำไปก่อนตั้งแต่นาที 25 จากคาลเดนเต้ ของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่านาทีที่ 57 ครึ่งหลังอลิเซีย รุโซศูนย์หน้าจากอาร์เซนอลเช่นเดียวกันตีเสมอเป็น 1-1 คือนักเตะสเปนก็เล่นให้สโมสรอาร์เซนอลด้วยนะครับนักเตะอังกฤษก็อยู่อาร์เซนอลหลายคนรุโซมงโคอี้เคลลี่ เปิดนะครับก็เป็นนักเตะอาร์เซนอลเช่นเดียวกันสุดท้ายก็เป็น ฮันนาแฮมตันช่วยเซฟจุดโทษอังกฤษชนะ3-1นะครับก็เขาบอกว่ามีเบื้องหลังแท็กติกคือฮันนาแฮมตันผู้รักษาประตูอังกฤษมีการติวเข้มจากสตาฟโค้ชนะครับ ถึงรายละเอียดที่ผู้เล่นสเปนจะยิงประตูหนึ่งในคนที่พลาดคือเจ้าของบัลลงดอร์2สมัยครับบอลมาติโอ้โหตัวเก่งของสเปนเลยนะครับแต่ว่ายิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยแหละครับอังกฤษทัวร์นาเมนต์นี้ดราม่าจุดโทษดราม่าไม่แพ้ในเกมยังอยู่ยงคงกระพันจนเข้ามาป้องกันแชมป์แล้วล้มทีมอันดับ2ของโลกอย่างสเปนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกัน ส่วนทางด้าน CBD ของเรารีบสั่งซื้อใช้ก่อนสุขภาพดีก่อนนะครับซื้อช่วงนี้คุ้มครับ2ต่อได้กระเป๋าด้วยนะครับซื้อออย2ขวดแถม Immunity Gummy 2ซอง 2,190 ซื้อ3ขวดแถม3ซอง 3,790 ซื้อ4ขวดแถม4ซอง 4,890 หมดเขตวันนี้ครับ28 กรกฎาคมสอบถามได้ที่ LINE @dipjackie นะครับ ลุยดิอาสไปบาเยิร์นสุดท้ายก็เป็นข่าวที่ทุกคนก็ เซ็งๆนิดนึงนะเพราะว่าลิเวอร์พูล ก็ถือว่าสถานการณ์มันก็จำเป็น ต้องขายนะครับเพราะโควต้าต่างชาติเนี่ยมันเกิน มาตอนนี้18เพราะเราลิเวอร์พูลซื้อเอกิติเก้ก็เป็น18เพราะฉะนั้นขายลุยดิอาสก็เหลือ17นะครับบาเยิร์นยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่3นะ ด้วยราคาเป็นยูโรนี่คือ75ล้านยูโรราคาเป็นเงินปอนด์คือ 65.5 ล้านปอนด์บวก add-ons นะครับ ให้กับลิเวอร์พูล ตอนแรกเนี่ยบาเยิร์นยื่นมา 58.6 ยื่นมา เมื่อตอนต้นเดือนอันนี้เป็นครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งที่2ขออภัยด้วยลุยดิอาสก็อยู่ที่ฮ่องกงที่แพ้มิลาน 4-2 ไม่ได้ลงเลยไม่ได้มีส่วนร่วมก็อาจจะ ทุกคนก็ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งเลยมันมีอะไรหรือเปล่าสุดท้ายก็ลิเวอร์พูลตอบรับ ข้อเสนอตรงนี้แล้วบาเยิร์นเขาโอเคกับเงิน 65.5 ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ดิอาสก็น่าจะเดินทางกลับมาที่มิวนิกแหละเพื่อที่จะตรวจร่างกายแล้วก็เป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ลิเวอร์พูลก็จะขาดปีกซ้ายไปอย่างแน่นอนอันนี้ชัดเจนที่สุด เขาบอกว่า จริงๆบาเยิร์นเป็นการปรับปรุงเรื่อง add-on มากกว่านะครับก็ทำให้ตัวเลขมันได้ในระดับที่ลิเวอร์พูลพอใจที่จะขายทางด้านดิอาสประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันคงไม่ใช่โควต้าต่างชาติอย่างเดียวแต่ว่า หนึ่งบาเยิร์นต้องการปีกซ้ายเพราะมูเซียล่าเนี่ย ตัวรุกเนี่ยเจ็บ เบอร์10ของเขาเนี่ยเจ็บในช่วงฟุตบอลสโมสรโลก แล้วก็นักเตะหลายคนเนี่ยก็ทยอยกันไปจากทีมนะครับโทมัสมูลเลอร์เองก็ด้วยนะครับพวกตัวรุกเพราะนั้นก็ต้องการปีกเคยซื้อซาดิโอมาเน่ไปแล้วถูกไหมครับคราวนี้ก็ได้ทำธุรกิจกับลิเวอร์พูลด้วยการซื้อลุยดิอาสไปร่วมทีม แล้วตัวลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีท่าทีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างแข็งกร้าวนิดหนึ่งเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของดิอาสเนี่ยคุยกับลิเวอร์พูล2รอบนะเรื่องการต่อสัญญาแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ให้มากเท่าที่ดิอาสต้องการเพราะฉะนั้นดิอาสก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่ให้ผมเท่าที่ผมอยากได้ งั้นก็ต้องขายนะ ถ้าลิเวอร์พูลไม่ขายก็จะทำหนังสือเขาเรียกว่า ขอย้ายทีมก็คือ transfer request งั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันทำให้ ทีมหลังบ้านลิเวอร์พูล โดยเฉพาะริชาร์ดฮิวส์ซึ่งอยู่ที่ฮ่องกงตอนนี้เขาบอกว่าบินกลับมาที่อังกฤษแล้ว ไม่รู้ว่าจะมาดีลอะไรอีกเพราะว่ามันก็มีเรื่องของ อีซักที่ว่าเป็นข่าวลือแล้วก็เซนเตอร์เพราะตอนนี้เซนเตอร์ลิเวอร์พูลเหลือ2คนหลักๆโจโกเมสเจ็บก็เหลือโกนาเต้กับฟันไดเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมหลังบ้านลิเวอร์พูลก็บินกลับมาจากฮ่องกงแล้วก็ เรื่องของดิอาสก็เลยปล่อยไปตาม ธรรมชาติของการซื้อขาย ก็ แฟนๆลิเวอร์พูลก็รักดิอาสอยู่แล้วก็คือลูโชนะครับอายุ 28 ปีก็มีผลงานที่โดดเด่นกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับ คือบาเยิร์นต้องการดิอาสเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้อยู่แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ เสียปีกซ้ายไปนะครับแต่โอเคมีเอกิติเก้มีกักโปมีเลโอเอ็นกูมัวนะครับเด็กดาวรุ่งที่ มีการบอกว่าเขามีโอกาสที่จะได้ขยับขึ้นมาอยู่ในทีมชุดแรกด้วยซ้ำ25 คนแรก แล้วมีฟลอเรนเวียสนะครับ ดาวินนูเยสตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรออกมาเคียซ่านี่ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมก็อาจจะต้องผ่องถ่ายไปทำให้โควต้าต่างชาติเนี่ยเหลือ16พอเหลือ16เนี่ยคุณจะซื้อทั้งอีซัก รวมทั้งซื้อทั้ง มาร์เกฮีมันทำได้ไม่มีปัญหานะครับทำได้เลยแต่ว่านิวคาสเซิลจะขายเท่าไหร่อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับเพราะโควต้าลิเวอร์พูลตอนนี้ถ้าขายเคียซ่าปล่อยออกไปหรือแม้กระทั่งปล่อยยืมซิมิกาส โควต้าต่างชาติลิเวอร์พูลก็ยังได้อยู่อย่างน้อยอีซักมาเติมแล้วก็ โควต้า homegrown อย่างมาร์เกฮีมันก็เข้าสเปค อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็รอดูว่าริชาร์ดฮิวส์มาสมทบกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่อังกฤษวางแผนบัญชาการที่จะ เปิดดีลเอานักเตะเข้าทีม ตอนนี้เรื่องของงบการเงินไม่ได้มีปัญหา เพราะการขายลุยดิอาสก็โอ้โหก็ได้เงินไปก้อนเลย ก็เอาจริงๆขี้หมูขี้หมานะ ถ้า 65.5 ล้านปอนด์ ก็ เท่ากับ หรือขายใครไปสักคนสองคนเนี่ย แตะ ดูแล้วแต่90 ล้านเนี่ย ก็เท่ากับค่าตัวของดิอาสประมาณขอไปค่าตัวของ อีซัก น่าจะอยู่แค่ 30-40 ล้านปอนด์เอง นะเพราะนั้นนี่มันเป็นการทำธุรกิจที่ค่อนข้างยอดเยี่ยม ก็ขอให้โชคดีนะครับดิอาสส่วนอาร์เซนอลชนะอุ่นเครื่อง ตอนนิวคาสเซิลที่สิงคโปร์3-2 น่าสนใจในประเด็นที่เราพูดกันวันก่อนนะครับ ถ้าดูจากผังผู้เล่นชุดแรก ลาย่านี่เล่นตัวจริงครับผู้รักษาประตู back four ก็มีเบนไวท์ซาลิบา กาลาฟิออรี่เนี่ย มายืนเซนเตอร์2นัดแล้ว แล้วก็แบ็กซ้ายลุยส์เกลลี่อันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไร ส่วนเด็กมิดฟิลด์เนี่ยมีเมริโนซูบิเมนดี้ แล้วก็เอ็นวาเนลลี่ เอ็นวาเนลลี่นี่เป็นเหมือนเป็นตำแหน่งของโอเดกาดนะครับอยู่ทางด้านขวา ซูบิเมนดี้ปักเมริโนซ้ายก็จะเป็น 4-3-3 ข้างหน้าก็จะเป็นทรอสซาทางซ้ายไคฮาแวตเป็น false nine แล้วก็ ทางขวาก็เป็นบุกโยซาก้า 4-3-3 นะครับไม่มีเดคาไลส์ไม่มีโอเดกาดในตำแหน่งตัวจริงนะครับแต่ว่านี่ก็คือเป็นการที่ทางด้าน มิเกล อาร์เตต้า ต้อง test นักเตะ แล้วก็มีการเปิดตัวโยเคเลสบินมาจากอังกฤษเลยหลังจากตรวจร่างกายเปิดตัวที่อังกฤษเสร็จบินมาเปิดตัวที่สิงคโปร์ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะฮะก็สร้างเสียงกรี๊ดกราดเกรียวกราวให้กับแฟนๆอาร์เซนอลนะครับที่สิงคโปร์เป็นอย่างยิ่ง เกมก็อุ่นเครื่องนะ อาร์เซนอลโดนก่อนนิวคาสเซิลนำนะครับจากเอลังกาโอ้โหยิงประตูแรกให้ทีมใหม่เลยนะครับ6 นาทีอาร์เซนอลตีเสมอ1เท่าจากเมริโนนาที33นาที35นิวคาสเซิลทำเข้าประตูตัวเองจากอเล็กซ์เมอร์ฟี่ นาที58อาร์เซนอลตีเสมอเป็น2เท่านะครับไม่ใช่อาร์เซนอลนิวคาสเซิลตีเสมอเป็น2เท่าจากทางด้านจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็ อาร์เซนอลเฉือนเอาชนะ3-2ใน นาที84เป็นลูกโทษของโอเดการ์ดซึ่ง เจ้าหนูอายุ15ปีนะครับแม็กซ์ดาว แมน15 ปีทำให้ทีมได้จุดโทษโอเดการ์ดก็จัดการเข้าไปใน4-5ที่หลังก็มีการเปลี่ยนคิวิออแทนกาลาฟิโอลี่ซึ่งเหมือนจะมีการบาดเจ็บโอเดการ์ดลงมาแทนวานเนลลี่ ส่วนนอกาดกับไลส์มาในช่วงนาที70 77นาที77เนี่ยอาร์เซนอลเปลี่ยนยกชุด หลายคนเลยนะเอาซาลมอนแทนซาลิบานิโคลสแทนไวท์ นะครับส่วนคิวิออนี่ลงมานาที49นะครับมายืนเซนเตอร์แบ็ก ก็เป็นการอุ่นเครื่องของอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล นัดถือว่าจริงๆก็เป็นนัดที่2ถ้ารวมที่ปิดเขาเรียกว่า close door ปิดสนามซ้อม ก็ชนะวัตฟอร์ดก็นี่เป็นเกมที่ 3 ชนะมิลานก็เท่ากับชนะ 3 นัดติดสำหรับอาร์เซนอลเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ครับจะบินมาฮ่องกงเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกประเทศนะครับ ทั้งหมดนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของฟุตบอล ทั้งหญิงแล้วก็ ข่าวซื้อขายรวมทั้งผลกลอุ่นเครื่องของอาร์เซนอลอย่าลืมครับ CBD สารสกัดกัญชงจากธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพรุ่งนี้ผมกับทีมงานคุณบอบูเจ๊ดำแล้วก็ตังกุยแล้วก็ผู้โชคดีไม่ใช่ผู้โชคดีผู้ที่ซื้อทัวร์อีก17ชีวิตรวมทั้งทีมงานก็เกิน25นะครับ ไป ทัวร์ ที่ญี่ปุ่นไปดูลิเวอร์พูลเตะกับโยโกฮาม่ามารินอสก็จะมีบรรยากาศ มีคลิปมาฝากผู้ชมในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับวิเคราะห์กันจากโตเกียวรวมทั้งการเปิดเสื้อใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งจะเปิดตัวพร้อมกันวันที่1สิงหาคมทั่วโลกซึ่งตอนนี้ผมได้เสื้อใหม่แล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะนำให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับก็ต้องขอบคุณอารินะครับซึ่ง ส่งเสื้อมาให้ทุกปีเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งเสื้อลิเวอร์พูลทั้งเหย้าและเยือนให้กับผมนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันที่1สิงหาคมจะโชว์นะครับโชว์จากญี่ปุ่นเลย ใช่ไหมอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ก่อนเดินทาง ไป ญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปดูลิเวอร์พูลกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันนี้สวัสดีครับ